ครับสื่ออัตโนมัติของมต้นและก็มปลายนะครับ วันนี้มาปีนี้มาแรงจริงนะครับประเสริฐครับ ประเสริฐพร้อมยังครับ กรรมการพร้อมยังครับ
ชี้แจงอีกนิดหนึ่งนะครับ
สาม สองหนึ่งเริ่มครับ
หลังจากหุ่นตัวแรกทำภารกิจเสร็จนะครับให้นำหุ่นไว้ใน ในจุดตรงนั้นนะครับแต่ว่าเอารีโมทนะครับวางไว้ข้างๆกันนะครับไม่ต้องยกหุ่น
สุดยอดมากนะครับ
หรือว่าถือหุ่นนะครับถือว่า
อยู่นี้นะครับ รู้สึกนะครับแต่ภารกิจสำเร็จหรือเปล่านะครับ
หุ่นยนต์ทำภารกิจเสร็จนะครับให้วางหุ่นไว้กับ
แต่ถ้า
ที่เดิมนะครับ
เล่นนี้นะครับถือว่า
แล้วก็วางรีโมทไว้ข้างๆกันนะครับ
ชนสิ่งกีดขวางก่อนนะครับก่อนที่จะทำหรือว่าเลยนะฮะ
แล้วก็ มายืนดูเพื่อนทำ ภารกิจนะครับในหุ่นตัวที่สองนะครับ โรงเรียนธารทองพิทยาคมนะครับ พร้อมหรือยังครับ นะครับถ้าพร้อมแล้วครับสามสองหนึ่งเริ่มครับ นะครับตอนนี้โรงเรียนธารทองพิทยาคมครับ
นะครับ ใจเย็นๆนะครับ
อย่าไปโดนเสาเด้อ เบียดเบียดขอบไม่เป็นไร
มีป้ายประชาสัมพันธ์ไว้นะครับท่านผู้ชมก็ให้กำลังใจนะครับด้วยการถ่ายวิดีโอไว้นะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ
นะครับ หุ่นตัวแรกตอนนี้นะครับชนอุปสรรคไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ
อ่าขึ้นได้นะครับขึ้นได้ครับขึ้นได้โอ้โหขึ้นได้แล้วนะครับขึ้นทางได้แล้วนะครับเดี๋ยวลงลงมานะครับ เดี๋ยวลงนะครับเดี๋ยวลงเอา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  อ่าขอเริ่มใหม่ครับขอเริ่มใหม่ครับขอเริ่มใหม่ครับ ขอเปิดขอเริ่มใหม่นะครับใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับโอ้โหขนลุก โอ้โห ขึ้นได้แล้วนะครับเดี๋ยวลง เดี๋ยวลงมาคืนนะครับ
มันกว้างไป
คุณใหญ่ไป
ตัวหุ่นมันใหญ่
ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะครับเวลาของเราก็เดินไปเรื่อยนะครับเดินไปเรื่อยนะครับ
มันก็เลย
นะครับตอนนี้โรงเรียนธารทองยังอยู่ที่หุ่นตัวแรกครับเวลานะครับ หนึ่งนาทีกับอีกยี่สิบห้าวินาทีครับยังมีเวลาเหลืออีกเยอะครับ
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีนะครับ
นะครับโรงเรียนธารทองพิทยาคมครับ ยังอยู่ในหุ่นตัวแรกนะครับซึ่งก็ชนอุปสรรคไปแล้วครับหนึ่งอุปสรรค
รอบนี้จะขึ้นได้ไหมนะครับ
นะครับ
ไปสองแล้ว
อุปสรรคสามารถที่จะชนนะครับ ชนได้ครับแต่ห้ามล้มครับ
ขึ้นอย่างระมัดระวังนะครับขึ้นอย่างช้าๆนะครับใจเย็นๆนะครับ
เอา
เอาชนได้ห้ามล้ม
นะครับตอนนี้โรงเรียน
ชนได้แต่ห้ามล้มบอก
เดิน
ธารทองพิทยาคมครับหุ่นตัวแรกครับ ก็สามารถที่จะ
เหลืออีกสามสิบวินาทีนะครับ
ได้แค่มันล้มอ่ะ
นำกระป๋อง
สามสิบวินาทีจะขึ้นได้ไหมนะครับ
นะครับ มาวางอย่างจุดได้ครับวางรีโมทตรงนั่นเลยครับครับเริ่มที่หุ่นตัวที่สองครับโรงเรียนธารทอง
อ่าขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว
ตอนนี้กำลังที่จะขึ้นสะพานนะครับ
มามา
หลังจากที่นะครับตอนนี้เวลาเหลืออยู่อีกสี่สิบวินาทีนะครับ
ค่อยๆไปไม่ต้องรีบอ่ะไม่ต้องให้ถูกตัดแต้ม
นะครับ เวลาเดินผ่านไปเรื่อยๆครับโรงเรียนธารทองจะ
เออไม่ต้องไปสนใจเรื่องแต้ม
สามารถที่จะบังคับหุ่นตัวที่สองข้ามสะพานได้หรือไม่นะครับ
อย่าให้ตัดก็พอ
ปีนี้เขามาแรงจริง
นะครับตอนนี้กำลังจะข้ามสะพานครับเวลาอีกสามสิบวินาทีนะครับ
ไปไม่ได้อย่าให้เสีย อืมไปไม่ได้อย่าให้เสียนะ
เวลาอีกสามสิบ
นะครับ
สามสิบวินาที
ของคุณตึกนะครับโอ้โหสุดยอดเลยครับ
นะครับ ยังไม่สามารถข้ามสะพานได้ครับ
ไปไม่ได้อย่าให้เสีย
เอาละครับเวลานะครับเหลือน้อย
อ่าขยับอยู่แค่นั้นแหละ
ลงทุกทีแล้วครับเหลืออีกยี่สิบวินาทีครับ
ไม่ต้องไปแล้วไม่ต้องไปแล้ว
การแข่งขัน
ไม่ต้องไปไม่ต้องไป
นะครับ
โรงเรียนนี้นะครับผมสวยงาม
อืม ไปไม่ได้ไม่ต้องไป อยู่ตรงนั้นแหละ
ประณีต ใน
มาดูตัวที่สองกันนะครับว่าจะสามารถข้ามสะพานได้หรือไม่นะครับ
ไม่เสียแต้ม ไปไม่ได้ไม่ต้องไปจะไม่เสียแต้ม
ตอนนี้เวลาเหลืออยู่นะครับ
ไม่ใช่
ห้าวินาทีครับ
ไม่ต้องไปถ้าไปไม่ได้ไม่ต้องไป
นะครับ
เดี๋ยวมะนาวร้องยังครับ
อ่า
นะครับหมดเวลานะครับสำหรับโรงเรียนธารทองนะครับ นะครับขอเชิญเลยนะครับ
แข่งแล้วยังขึ้นไม่ได้ ขึ้นบัสได้แต่บัสยังมีขึ้นคะแนน ขึ้นบัส แต่ได้แล้วก็ฮักฮักไอ้นี่เลยฮักคะแนนหนึ่ง
ได้ได้แชมป์เลยมั้งว่ามันเป็นเดือน
ขึ้นสะพานใช่น่าจะได้แชมป์เลยแหละ แล้วก็เก็บของได้สองชิ้น
ก็ดีไม่แน่
ก็บอกเขา ไอ้เก่งคือไซวะ
บอกให้มันตั้งไอ้นั่นตรงๆตั้งไอ้นั่นน่ะตั้งกระป๋องอ่ะกระป๋องยังไม่ตรงที่
โรงเรียนธารทอง
กระป๋องยังไม่ตรงที่
พิทยาคมนะครับ ในรอบแรกนั้นมีผลคะแนนรวมอยู่ที่ห้าคะแนนนะครับ
บอกให้กรรมการเขาทำ
ก็ถือว่าเป็นอีกโรงเรียนหนึ่งที่มีลุ้นเหมือนกันนะครับ มาในส่วน รอบที่สองครับ คงจะพร้อมแล้วนะครับ ฟังเสียงสัญญาณนะครับ สาม สอง หนึ่งเริ่มได้ครับ นะครับโรงเรียนธารทองพิทยาคมนะครับ ในรอบแรกนั้นนะครับ ของการแข่งขันหุ่นยนต์ตัวที่หนึ่งนะครับ ทำไปได้ทั้งหมดห้าคะแนนนะครับชนอุปสรรคหนึ่งครั้งนะครับ ส่วนในรอบที่สองนะครับผ่านไปแล้วหนึ่ง หนึ่งจุดนะครับที่เป็นอุปสรรค แล้วก็กำลังจะผ่านจุดที่สองไปนะครับ ก็ถือว่า ยังไม่เสียหายอะไรนะครับสำหรับโรงเรียนธารทองพิทยาคม
เย็นไว้เย็นไว้เย็นไว้ ค่อยๆไปไม่ต้องรีบเวลาเหลือเยอะ
ครับ กำลังมาครับโรงเรียนธารทองพิทยาคมนะครับมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้
ออกขวาออกขวา
นะครับ เอาละครับตอนนี้
ออกขวา
ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็ขึ้นอยู่กับนะครับ
อ่า
ผู้ที่บังคับ
ออกซ้ายอ่า
ควบคุมหุ่นยนต์นั่นเอง
ค่อยๆไป
มาเรื่อยๆแล้วนะครับ ในส่วนของเวลานั้นนะครับผ่านไปแล้วครับหนึ่งนาทีนะครับ เอาละครับ
ค่อยๆไปค่อยๆไป
โรงเรียนธารทองพิทยาคมนะครับ
เหลือเวลาเยอะเหลือเยอะ
นะครับ เน้นในส่วนของ นะครับความแน่นอนเป็นหลักนะครับในตอนนี้นะครับ
บอกให้วางได้เลย
เอาละครับ
วางได้เลย
กำลังจะผ่านอุปสรรคที่ห้านะครับ เอาละครับตอนนี้
อ่า
ผ่านมาแล้วครับอุปสรรคที่ห้าครับ
เย็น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  เย็นไว้เย็นไว้
กำลังที่จะนะครับ
ค่อยไปค่อยไป
เข้ามายังจุดวางกระป๋องนะครับ
อ่าค่อยไปค่อยไปอย่าร้อน
ตอนนี้นะครับเวลานะครับผ่านไปแล้วครับหนึ่งนาทีกับอีก
อ้าว เอาเริ่ม
สามสิบแปดวินาทีนะครับมาแล้วครับ
ถอยก่อนถอยก่อน
ตัวที่สองนะครับเริ่มทำภารกิจแล้วนะครับตอนนี้จะไปเข้าสะพานนะครับ
เออเลี้ยว เฮ้ย
ข้ามสะพานนะครับ
ถอยถอยถอย ออกออกให้พ้นจุดสตาร์ทพอ
นะครับตอนนี้
ออกให้พ้นจุดสตาร์ทพอ
เวลาก็เหลือน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ
ออกไปทางนี้ออกมานี่ออกให้พ้นมานี่เลย
เวลาเหลือนะครับตอนนี้เหลืออยู่หนึ่งนาทีนะครับ
เออแค่นี้มันได้สิบแต้มแล้ว
ผ่านไปแล้วครับ
เออ
สองนาทีนะครับมีเวลาให้กับโรงเรียนธารทอง
เออพอแล้วขยับอยู่แถวนั้นแหละ มาไม่ได้อย่ามา
พิทยาคมนะครับ อีก
มาไม่ได้ไม่ต้องมา
หนึ่งนาทีเท่านั้นนะครับ
เฮ้ยอย่ามาถ้ามาไม่ได้โอ้ค่อยๆไปค่อยๆไปช้าๆอ่าค่อยๆไป
เอาละครับตอนนี้กำลังจะข้ามสะพานมาครับ
ไปไปค่อยๆเย็นเย็นเย็นแล้วเหลือเยอะ
นะครับจะข้ามสะพานได้หรือไม่นะครับ
เหลือเยอะ
ตอนนี้โรงเรียนธารทองวิทยาคมครับในรอบแรกนั้น
เหลือเยอะ อ่าเหลือเยอะไป
ในหุ่นยนต์ตัว
อ่า เบาๆเบาๆไป
ตัวที่หนึ่งครับในรอบที่สอง
ไป
ทำไว้แล้วนะครับสิบคะแนนนะครับ
ไป ไปไหวไหมไหวไหมค่อยๆไป
จะสามารถข้ามสะพานได้หรือไม่นะครับตอนนี้เวลานะครับก็เหลืออีกยี่สิบวินาทีนะครับ
ไหว ไหวไหว ไหว
นะครับ
ไป
เรามีคะแนนในส่วนของการข้ามสะพานได้นะครับถ้าข้ามสะพานก็จะได้ไปอีกห้าคะแนนนะครับ
อย่าตกนะเว้ยอย่าตก
ตอนนี้เวลาเหลืออีกนะครับ สิบวินาทีสุดท้ายแล้วนะครับโรงเรียนธารทองวิทยาคมนะครับ
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆพอแล้ว
เอาแล้วครับตอนนี้
ไม่ได้ไม่ต้องเอา
ห้า สี่
อ่าเอออ่า
สาม สอง
เอาอีกห้าเหรอ
หนึ่ง หมดเวลาแล้วครับสำหรับโรงเรียนทาน